พี่หมีที่น่ารักของเรานะครับยังมองหน้าผมพร้อมอยากจะกินซอยจุแซ่บๆหลายๆอยู่
อืม
แม่งมองตามอ่ะ อยากกินซอยจุแซ่บๆใช่ปะล่ะบูมเริ่มแล้ว start คืนนี้นะครับเป็นคืนที่สงบสุขเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลย พี่หมีพี่ไก่ก็ยังนอนอยู่ที่เดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ชิบหายแล้วบูม มันมาแล้วบูมเอ้ย
อะไรใครมา
มันมาแล้วบูมบอนนี่มันอยู่ซ้ายอย่าเปิดประตูนะ
ครับไม่เห็นมีเหี้ยเลยไม่เห็น
เฮ้ยมาแล้ว
ว้าย
เฮ้ยเกือบ
ไอ้เหี้ย
ทำไมวันนี้มันมืดจังวะคืนนี้มันมืดมากเลยวะ
ใจ
ยืนข้างประตูเถอะก็สวบหัวเรา
You would hunt this place in the name of the Lord I command you to go in the name of the dust so be returned to the earth พอดีกว่าเหี้ยแต่มันฆ่ากูเหี้ยไม่เอาวะ คืนที่สี่เอ้ยนั่นไงไปปิดเลย
มันมาเหรอ
นั่นไงอยู่หน้าต่างนั่นเห็นไหมนะ
เออเห็นละเห็นแวบๆอยู่
ไปละ
ทำไมคืนนี้มัน easy จังวะเพื่อน ตอนนี้กูกลัวพี่ต่าย
มา ไอ้เหี้ยชิกะมาไอ้สัตว์มึงไม่เห็นเลยกูเห็นนี่ตากูเริ่มตาทิพย์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่บูมตอนนี้มันเหลือ 67% เอ้ยพี่ตายอย่า ฮ่าอย่าพึ่ง
You would hunt this place in the name of the Lord I command you to go in the name of the dust so be returned to the earth วายวายตายแล้ววายมาได้ด้วยอ่ะ
แล้วแหละ The fuck
วายตายแล้ว วายตายแล้วตัวเอง คือมันวาร์ปมาได้ด้วยอะตัวเอง
ตัวเอง ไอ้ลองนึกภาพถ้าสมมติอยู่ๆมันมีไอ้ตัวเหลืองโผล่มาหน้าห้องเลยดีวะ
นั่นสิ เราต้องสับกล้องเว้ย
เฮ้ย พี่ตาย ตายคัมมิ่งอะน้อง อย่าเข้ามานะครับพี่ตาย
ถ้ามึงจะเข้ามามึงก็เข้ามาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูขอร้องแหละแค่นั้นแหละถ้ามึงจะเข้ามา
ตอนนี้กูกลัว
เนี่ยมึงจะเข้ามามึงเข้ามา
เอ้ยมึงวาประตูใส่กู
Coming
แย่แล้ว What the fuck say <laughs> ยังไม่ได้กินหรอกบอกเลย
ไก่ ไก่จ้าไก่เอ้ยไก่ ไก่ที่ฉันใฝ่ฝันถึงเธอ หัวเราะเฮียนะเดี๋ยวหยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะไอ้พวก
ไม่กล้าดูกล้องว่ะกลัวโดนง่าผมโอ้ยพี่ตายมาอีกแล้วบูม
จวยเอ้ย
คอยเราคอยาวามาเหมือนเมื่อกี้ แม่งชะโงกหน้าด้วย มาอีกแล้ว กูเห็น
กูนั่งมองไอ้เหี้ยไก่อยู่เนี่ย ไปเถอะไอ้เหี้ย
แม่งจ้องจะเล่นคุณ
มึงมองมันต้องมองอะไรกูหรอกกูรู้กูหน้าตาหล่อไอ้เหี้ย หลงตัวเองไอ้เหี้ย
เย้หล่อซะด้วย
หลงตัวเองด้วยไอ้เหี้ย
หล่อเทสดีมากเลยครับแหม
แหมเทสดีพ่อมึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้เพิ่งโดนหลอกไปไอ้เหี้ยขนลุกอยู่แล้วเนี่ย
ปะกูว่าเรารอดแล้วแหละ เราปิดอย่างเงี้ยจนยัน6 โมงเช้าอะไรกันเราก็รอดไปบูม ช่วงนี้เราก็ปาร์ตี้กันชิวๆนะครับ
ถ้าไม่ ศูนย์
แม่งหายหมดเลยวะ
เออ
มันไปอยู่ไหนกันหมดวะพี่ต่ายถอยไปแล้วตอนนี้แต่ว่าพี่หมีอยู่หลังห้อง ไม่ต้องกลัวไอ้บูมมันจะทำอะไรเราได้
เนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูดิกแม่งมองหน้ากูอยู่ไหนไอ้เหี้ยเนี่ย
วะ เราน่าจะรอดยันเช้าอะชิวไว้เพื่อน ไม่ต้องเปิดหรอก หรือว่าเปิดดีวะเปิดเถอะบูมเปิดเถอะ
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเฮ้ยเชี่ยหมีอยู่ข้างหน้าห้องไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
เฮ้ย เอ้าจะตกใจเอาตอนจริงเราก็รอดเราปิดอีกนิดนึงเราก็รอดแล้วอะครับ บูม ตอนเนี้ย
ว่า
อยากจะบอกว่าปล่อยกูไปเถอะกูออกไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้
ออกเหี้ย
เปิดประตูไม่ได้
เปิดเหี้ย
กลัวประตูไม่ได้บูมไม่ขังเราในร้าน Night Fly อ๋อ baby ชิวๆนะครับคืนนี้ก็เปิดมาด้วยกันที่ว่าผมนั่งดูกล้องชิวๆโดยที่ไม่ต้องระแวงไอ้พวกตูดหมึกพวกนี้นะครับ
มาละ
เฮ้ยแย่แล้วพี่ตาย
มาละ โอ้
บูมเช็คดีบูม
อะไรวะ
เช็ค
เฮ้ย
หยุดดูกล้องได้แล้วเพื่อน
เอ้ากล้องพัง
นี่ไง
เหมือนพวกมึงรู้อะ
แย่ละเป็ดมันต้องจะเล่นกูละบูม พอตอนนี้กูอยู่คนเดียวกูระวังมันสองเท่าเอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกเชียนี่
ไม่
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
แต่ฉันไม่อยากให้เธอมาเพราะฉันกลัว
ถ้าเธอไม่สวยฉันจะไม่มองถ้าเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องนะไม่มองให้หัวใจเต้น ไม่มอง
เป็นอะไรวะเนี่ย
สุดท้ายเธอจึงได้มองฉันด้วยตาสีม่วงอันเลวร้ายคู่นั้นและมองตรงมาลูกตาของฉันและฉันก็ตาวาวเมื่อเห็นเธอเพราะกูกลัวมึงมาก ดังนั้น เราควรที่จะใส่ใจในตัวคุณและมึงก็ไปได้แล้วไอเด็กหุ่นยนต์เหี้ยนี่ มึงจะโดนทำเป็น KFC
น่ากลัวว่ะ ใครมันลืออะไรเงี้ยเอ้ย
ซ้ายไม่เห็นมีเหี้ยซ้าย กูไม่เห็นมีซ้าย
ดูซ้ายไปเพื่อนเราต้องใช้วิธีนี้เพื่อความอยู่รอด
ไอ้เหี้ยถ้ากูกด F เปิดไฟได้แบบไฟบนแบบบนมือกูนะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เกิดหรอกไอ้พวกหัวควย
ตกใจ
ขำแบบเหี้ยจุดขำนี้
ไอหมีเฮี้ยนี่มาอีกแล้วบูม เฮ้ยบ็อกตี้มา
อุ้ยเหี้ยปิดทันไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบแล้วกู แม่งไม่กล้าออกห่างจากประตูเลยเหี้ย
<laughs> กอดประตูไว้ แต่มันเหลือ 60% แล้วดิ เอ้ยเป็นปักกิ่ง
ครับ ถ้าเราเหลือสัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็รอดแล้วชิวรอดไหวชิวด้วย
ยังไงก่อน นี่คือวันตาของเจ้าเว้ยเศร้าหมี มันปิดประตูขังมึง ไปเถอะไม่ไปยืนหลังห้องกูเลยกลัว
ชีด
ปัก
เฮ้ย ตัวเหี้ยเมื่อกี้
พี่เป็ด หมีหาย แย่ละบูมมันเหลือ 38% บูมปิดบูม
ฉันยังคงสงสัย คงคิดจากใจ คุณเธอ ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูไม่ต้องกลัวมึงอีกต่อไป
เอาคืนห้าคืนห้าเหอะ เอาคืนห้าคืนห้าเหอะไอ้เหี้ย Kamphaeng กอดขี้ก่อนนะมึง อย่ารบกวนกู ดีมาก เหี้ยอะไรเนี่ยเอา
มันมาแล้วบูม กูเปิดไฟได้แล้วกูรู้สึกภูมิใจ ในสุด
คิดถึงเลยอ่ะเฮ้ยเหี้ย โอ้โหไปแล้ว
มาแล้วพี่หมี
เอา
พี่หมีมาแล้วบูม
Kamphaeng ดูไปก่อนนะขอดูกล้องก่อนแป๊บนึง
โอ้โหมึงดูกล้องแล้วกูดูสองทางอย่างงี้
Kamphaeng ไอ้เหี้ยหายหมดเวทีเลย
แย่แล้วกูดูฝั่งพี่หมีเองเพื่อน
Kamphaeng ไง โอเค
ดูฝั่งพี่ต่ายไป
เออกูดูแค่ตรงนี้เองกูดูแค่ตรงนี้เองเว้ยแล้วมันโผล่มาก็ปิดเอง
ได้เพื่อน มีมามีมาหมูมีมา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 หมูมีมาเออ
ก็เปิด เออ
มันหาย ขออนุญาตเช็คกล้องนะครับน้องบูม
พี่ต่ายเอาพี่ต่ายหายอ่ะ เฮ้ยพี่กลับมา เสร็จแล้วมึง
อ๋อ โอ้มันไปละ เสร็จ
แดกช็อกโกแลตบอก
เสร็จเอ้ยดูหน้ามันดิบูมดูตามันดิ ดูตามันดิ โอ้
<laughs> ไอ้ตกใจหมดเลย
เราไม่ต้องเปลืองไฟอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้ผมมีไฟฉายกับตัวเอง
พี่ต่าย
เฮ้ย
อ้า
ว่าเป็นตัวเลย
พี่ต่ายพี่ต่ายฆ่ากูทิ้งไอ้เหี้ยออกแบบตายเลยอะมันวางไว้ตรงหน้ากูเลย
มันเซ็ตหย่อใช่ไหมเพื่อน
ไหนคนตีพี่แกเกิด ใช่ อ้าว แม่ง
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงเกิดไม่ได้แล้วเว้ย
เอาชิบหายแล้ว บูมช่วยด้วย แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่
เกิดไม่ได้แล้วเว้ย
ตอนนี้มึงเห็นอะไรอยู่
ตอนนี้กูเห็นแต่ห้องเหี้ยเนี่ยห้องหัวมันนี่เลยไอ้เหี้ยห้องที่มันมีแต่หัวหัวหยด
แย่แล้วตอนนี้กูเหลือคนเดียว
ก็อาจจะเกิดจากหลังจบคืนนี้
แย่ละบูมต้อง save แล้วบูม
ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยไอ้เหี้ย
แย่แล้วตอนนี้กูเหลือคนเดียว
คืนก่อนมัน save อ่ะคืนก่อนมัน save ไง
ตอนนี้พี่ต่ายจ้องจะเล่นกูแล้ว
อืม
มีมามีมาหมูมีมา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 หมูมีมามีมาหมู
อืม
Do you gonna have a bad time?
มึงเล่นเจ๋งเจ๋งเจ๋งขนาดนั้นเลย ผมนี่เป็นเม่นที่เกิดจากท้องแม่ชื่อสมปองอายุ2 ปี 8 เดือนแม่ชื่อ1 บาทพ่อชื่อ200สถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
ดี ตอนเนี้ย
ดีจริง
กูกำลังจะตายเพราะตอนนี้แบตเหลือ 38%
<laughs> กูเห็นอะไรอ่ะ power เหลือ38%ในน้องปิดห้องเลยไอ้เหี้ยปิดห้องหนีเลยไอ้เหี้ยปิดห้องทุกห้องเลย
กูจะตายเพราะโดนมันเซ็ตหย่อเนี่ย
ปิดห้องทุกห้องเลยแม่ง
รอ
ปิดเลยเฮ้ยวิ่งมา ปิดรอเลยปิดรอเลย
แน่นอนน้อง ตอนนี้แม่งประกบซ้ายขวาเลย
เออจะจบแล้ว เฮ้ยเชี่ยกำแพงแบตเหลือ19%
ไอ้ละบูม
กำแพง แย่แล้วปิดห้องหนีเลยแต่ตอนนี้ปิดให้แบตหมดไปเลย
ว้า แน่นอนด้วยบูม
เออปิดเลยอ่ะปิดเลยอ่ะเอ้ยเหี้ยแบต
อาณาปัจชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทาโทคือ
เทตา ปา ชยาปาติเทโต จบแล้วแม่
เนี่ยตอนเนี้ยกูกำลังนั่งเต้น Default Dance Among Us อยู่เว้ย
เฮ้ยกำแพง10%แล้วกำแพงคืนยังไม่จบเลยแหละ กำแพง
ไม่กลัวครับ
กำแพง
ไม่กลัว
กำแพงเฮ้ย
นี่เห็นไหมผมอยู่ได้จน6
เหี้ย
โมงเช้าอะครับน้องๆ
ไอ้เหี้ยมึงเอากูออกไปด้วยไอ้เหี้ย กำแพงช่วยกูด้วย
เอ้า
เฮ้ย
กูจ็อบสปอร์ตแล้วกูผ่านคืนนี้เพียงคนเดียวเพราะโดนไอ้บูมโดนลากหัวคมไปแล้ว
กำแพงเอากูออกไปจากห้องนี้ที